ในช่วงปีที่ผ่านมา Lenovo มีเครื่องโน้ตบุ๊กประสิทธิภาพสูง ราคาคุ้มค่าสำหรับเล่นเกม ออกมาได้ต้องตาตรงใจกับผู้บริโภคที่สุดแบรนด์หนึ่งเลย และปี สองพันสิบหก ที่จะถึงนี้ ได้เตรียมปล่อยรุ่นใหม่เอาไว้ด้วยเช่นกัน อย่าง Lenovo Y เจ็ดร้อย รุ่นสานต่อ Y Series ในด้านของการดีไซน์ และเพิ่มความโฉบเฉี่ยวน่าใช้เข้าไปเยอะทีเดียว ทั้งจากความบาง เนื้องานที่ค่อนข้างละเอียดกว่าเดิม และที่เห็นได้ชัดเจนก็คือบานพับที่มีการแก้ไขจาก วาย ห้าสิบ ตัวเดิม สเปค Lenovo Y เจ็ดร้อย เชื่อว่าจะมาพร้อมกับหน่วยประมวลผลในรุ่น Intel Core ไอ เจ็ด หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช คิว ที่เป็น Skylake Gen หก และน่าจะมีติดตั้งการ์ดจอ GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ เอ็ม พร้อมทางเลือกอย่าง Radeon อาร์ เก้า เอ็ม สามแปดศูนย์ มาให้ด้วย หน้าจอแสดงผลน่าจะได้รับการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นจากเดิม แต่จะยังคงเป็น Panel ที เอ็น Slim เหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมคือคุณภาพของสี และความเที่ยงตรงที่มีมากขึ้นในรุ่น สิบสี่ และ สิบห้าจุดหก นิ้ว แต่ในรุ่นใหญ่อย่าง สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว เชื่อว่าจะใช้จอ ไอ พี เอส Multi-Touch ซึ่งในด้านของความละเอียดจะเป็นความละเอียด Full เอช ดี ทั้งหมด คาดว่าน่าจะเข้ามาในจำนวนจำกัดในช่วงงาน Commart สองพันสิบห้า เดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ โดยจะเป็นตัว Lenovo วาย เจ็ดร้อยสิบห้า ที่เข้ามาก่อน ราคาก็น่าจะเปิดตัวที่ราวๆ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทในช่วงแรก และน่าจะปรับราคามาเป็นที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทในช่วงต้นปี สองพันสิบหก อย่าลืมกด Subscribe Channel ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ